สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปนะคะ ลาวพัฒนาตำลาวแซ่บๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทุกสูตรที่แอดมีณตอนนี้นะคะ สรุปให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ สามตัวบน สองตัวบนชุดแอดนะคะ สองตัวล่างนะคะ มาดูกันว่าแอดจะฟันชุดไหนอะไรยังไงอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะอาจจะมีลงนะคะ มีลง โอ้ย แอดก็ลงย้ำให้ดูหลายหลายคลิปอยู่นะคะ ทุกคน ชุดสรุปบน ชุดสรุปล่างนะคะ ของสูตรแอดอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ มาดูกันทุกคนนะคะ วันจันทร์นะคะ เริ่มแรกสตาร์ทที่สถิตินะคะ วันจันทร์ของเรางวดล่าสุดที่มันออกนะคะ คือ หกหกสองสองหก ค่ะ หกหกสองสองหก วันจันทร์นะคะ สายเบิ้ลสายหามมาบ่อยนะคะ ตอนนี้ตามสถิตินะคะ ที่นำโด่งเพื่อนเลยคือหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตามนี้เลยจะน่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เป็นโซนเลขต่ำนะคะ ที่มาแรงแซงทางโค้งนะคะ แต่ว่าวันจันทร์นี้ไม่รู้จะเป็นยังไง หลักร้อยที่นำโด่งเพื่อนตอนนี้นะคะ คือหนึ่งนะคะ อันนี้คือเล่มใหม่เนาะ มาดูเล่มเก่าของเรานะคะ สถิติเล่มเก่าของเรา ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ใครชอบก็จัดก็ตามวังก้นวันโกนเบิ้ลนะคะ เบิ้ลที่มาบ่อยสุดก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะ หนึ่งหนึ่งกับหกหกกับแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดมาทุกตัวนะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกบ่อ้าวจัดไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้ โอ้เจ็ดสี่คืองามแท้วะโอ้มีแต่ตัวสวยๆนะคะเนาะ เอานี่ดูกันเอานะคะ มักคู่ใดก็จังอัดโหลดค่ะ นี่ตามนี้เลยนะคะ หลักร้อยนี่ อันนี้ตามหลักร้อยสูตรเก่าเนาะ สามยังไม่เดินนะคะ สามยังไม่เดินค่ะ หลักร้อยยังไม่มีสามมานะคะ ทุกคน หลักร้อยสามยังไม่เดินนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงขยับกล้องให้ก่อนนะคะ เอานี่นะคะทุกคน แนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาให้ไปที่แปดเก้านะคะ แปดเก้า ฟันไปที่เก้าค่ะ อาจารย์ปัญญา แปดเก้า ฟันเก้านะคะ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เอ้ย เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเก้า นะคะ ทุกคนเน้นไปที่ เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าสาม ค่ะ มักน้ำกับอัดค่ะ ฟันนะคะ ฟันแหลกลานนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสถิตินะคะ ของอาจารย์ปัญญาตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ แปดเก้านะคะแปดเก้าอาจารย์ฟันเก้านะคะ เดี๋ยวแอดติ๊กให้ก่อนแปดเก้าฟันเก้าเนาะอาจารย์ฟันเก้างวดก่อนนี่ฟันห้าก็มาเต็มๆนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดแต่วันจันทร์นะคะ ประมาทไม่ได้วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ตอนนี้เก้าเราชนสนั่นเลยนะคะ ชนสนั่นพันพืชเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ชนกันสูตรล้านสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ เลขแม่ได้มามีแต่เก้ากองอายะอยู่บาทนี่ สิเป็นจังใดเนาะคือส้นกันคักแท้ค่ะ งวดนี้นะคะ ช่องของเราเก้าชนหนักเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เก้านะคะแปดเก้าล้านเก้าสองนะคะ ชนกันแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรเจ้าแม่นะคะ สูตรเจ้าแม่เลขตามตูดดีดีๆนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเจาะตัววินเลยนะคะ บางครั้งสามตัวก็ตามตูดก็เสียดายเนาะ สูตรล้านนะคะเก้าสองค่ะเก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะสองสี่ สองห้า สองแปด สองหนึ่งนะคะสี่เก้าสอง ห้าเก้าสอง แปดเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง เก้าสองแปดห้านะคะ ตัววินเก้าแปดหนึ่งสองสี่ห้าค่ะ <coughs> เลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างสูตรล้านนะคะ ให้ไปที่ศูนย์สามหกบ่มีจักโตเลยบาทนี้นี่ศูนย์สามหกสูตรเจ้าแม่ค่ะ อ่ะว่ากันไปนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ จะมายังไงเนาะงวดนี้นะคะ ใครจะเป็นเศรษฐีนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนค่ะทุกคนวันจันทร์ปราบเซียนเอานี่สถิติสูตรล้านนะคะ สถิติสูตรล้านเลขติดบนล่างตามนี้เลยนะคะ ทุกคนมีหลุดหนึ่งงวดศูนย์สามหกนะคะ จะเป็นศูนย์หรือสามหรือหกมานะคะ ลองดูค่ะวันจันทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรล้านนะคะ <coughs> สูตรล้านนะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นเลขล่างนะคะสิบล่างสิบล่างหลักร้อยนะคะสิบล่างให้ไปที่ศูนย์แปดหนึ่งห้าสามหกนะคะศูนย์แปดหนึ่งห้าสามหกหลักร้อยนะคะสี่สองศูนย์เก้าเจ็ดห้านะคะ นางเน้นที่สิบล่างแปดหนึ่งสามหกนะคะ หลักร้อยสี่สองเก้าเจ็ดจ้ะ อันนี้เป็นสถิติสูตรล้านนะคะ สถิติสูตรล้านงวดก่อนนี่ก็สี่ตามตูดนะคะ งวดก่อนนี่สี่ตามตูดสี่หกตัวเจาะเลยนะคะ นี่งวดก่อนหน้านี้เนาะงวดนี้จะเป็นเจ็ดศูนย์ตามตูดหรือเปล่าเนาะน่ากลัวนะคะเก้าสองนะคะวินนะคะเก้าแปดหนึ่งสองสี่ห้า เก้าแปดหนึ่งสองสี่ห้านี่คือสถิติสูตรล้านนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางค่ะ แนวทางนะคะ เด่นล่างนะคะสองห้าแปดหนึ่งนะคะนี่เด่นล่างสูตรล้านสองห้าแปดหนึ่งนะคะงวดก่อนให้ล่างขึ้นบนนะคะ งวดนี้ให้ให้บนก็ลงล่างนะคะอ่างวดนี้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์บนนะคะ ไม่มีเก้าสองจักตูเลยพัน หวยเจ็ดศูนย์บ่แม่นเจ็ดศูนย์สิมาบอกค่ะ สูตรเจ็ดศูนย์จะตามตูดล้านบ่เนาะโอ้ยตายตายตาย เจ้าเมียเวียนศีรษะแล้ว เอานี่ก็ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางอีซอยแล้วนะคะ แนวทางสูตรแอดเนาะทุกคนนะคะ มาดูแนวทางสูตรแอดนะคะ จะสตาร์ทนะคะที่ตารางนะคะ เลขตารางของเราอาแคปเอานะคะ สูตรตารางของเราจะปะชาดะนะคะปะทะเดือดนะคะทุกคน เลขตารางนะคะกำลังวันของเรานะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะอ่าจากที่ตัวงวดเกาะงวด งวดที่ผ่านมานะคะเอ่อ นี่นะคะ ปกติแอดจะเอาตัวเก้า เก้า เก้าศูนย์ห้าหกขึ้นนะคะเก้าศูนย์ห้าหกขึ้นเป็นตัวเด่นนะคะปะทะกับหนึ่งสองสามสี่เนาะอ่างวดนี้นะคะแอดลองเอาสูตรที่เป็นตัวปะทะนะคะ เอาขึ้นเป็นกำลังวันนะคะ คือหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปะทะกับเก้าศูนย์ห้าหกแทนนะคะ ก็จะเป็นกำลังวันหนึ่งสองสามสี่นะคะ ตารางเก้าหนึ่งห้าสี่สองหกศูนย์สามนะคะเก้าหนึ่งห้าสี่สองหกศูนย์สามนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะสองเก้าสองศูนย์สองห้าสองหกสามเก้าสามศูนย์สามห้าสามหกสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกนะคะ แอดก็ติ๊กตัวที่มันติดศูนย์สามหกสูตรล้านนะคะศูนย์สามหกสูตรล้านตัวไหนที่มีศูนย์มีสามมีหกนะคะแอดก็ติ๊กไว้ลองดูนะคะ มันจะเข้าไหมนะคะโอ้ยสองเก่าอีสอยคือโบมาเนาะ เอาสองเก้าศูนย์เมียอ่าสามเก้ามาแล้วนะคะสามเก้าสามหกเข้ารอบแล้วนะคะโอ้ยถือใจอีซอยนักนะคะ ตระกูลสามนี่เซ็ตข่อยเมดแล้วนี่ตระกูลสามมาบ่เนาะค่ะอ่ะเก้าหนึ่งห้าสี่สองหกศูนย์สามนะคะ นี่คือเลขตารางของเราอ่ะมาสู่ดูสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไวไปไหมเนาะนะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง ของเรานะคะ ทุกคนนะคะ จับตามองสูตร บี หนึ่ง เลขสูงทั้งนั้นเลย งวดนี้มีแค่ห้าตัวนะคะหกเจ็ดแปดเก้าห้านะคะ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ แอดก็ลองจับคู่นะคะ จับคู่ทั้งสองสูตรนี่แหละค่ะ จับคู่นะคะ จับคู่สูตร บี หนึ่ง นะคะ จะได้แปดห้าเก้าหกห้าเจ็ดหกแปดนะคะหนึ่งแปดสองเก้าแปดศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งเอามาจากไหนตีจักละค่ะ <laughs> ลืมละ เอาอันนี้สูตร บี สอง นะคะอ่าจับคู่นะคะแอดลองจับคู่มาดูกันลุ้นกันนะคะ งวดแรกจับคู่ว่าตัวไหนจะเข้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามนะคะศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สองนะคะ อันนี้ตัวจับคู่นะคะเก้าหกสองเก้าหกแปดเก้าหนึ่งนะคะแอดก็วงกลมให้นะคะ คือสี่คู่นี้มันชนกันนะคะ ก็คือเก้าหกสองเก้าแปดหกแปดเก้าหนึ่งนะคะ เอามันชนกันนะคะ มันชนกันนี่เนาะสองสูตรชนกันนะคะ มาดูกันสี่คู่นี้จะมีตัวมาไหมนะคะ ทุกคนเนาะเก้าหกสองเก้าหกแปดเก้าหนึ่งนะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะแอดก็พยายามเอ่อแกะสูตรนี้ออกมานะคะ เพราะว่าเห็นมันเข้าบ่อยเข้าดีเนาะจะจับคู่เราจะจับอะไรยังไงนะคะ น่าจับตามมองบอกค่ะเก้าหกสองเก้าหกแปดเก้าหนึ่งนะคะ จะเป็นคู่ไหนที่มาจะเป็นตัวไหนที่มาอาลองดูนะคะ มันจะใช่ไหมแอดจะจับคู่ได้ไหมนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ว่า บี หนึ่ง กับ บี สอง นะคะ ตัวไหนจะมานะคะ ลองจับคู่ดูนะคะ เอาแคปค่ะทุกคนแคปไว้ดูแคปไว้ลุ้นนะคะ สูตร บี หนึ่ง ก็คือ หก เจ็ด แปด เก้า ห้า นะคะ เลขที่น่าลุ้นโอ้เลขสูงเลยเนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ สูตร บี หนึ่ง นี่เข้าหกตัวเข้าดีค่ะ งวดก่อนนี่ก็เห็นด้วย งวดก่อนก็หกสี่ห้านะคะ งวดเก่าเราเทียบให้ดูนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางค่ะ ไปกันต่อกับแนวทางหลักร้อยของเรานะคะ งวดนี้ชุดเต็มนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะ ตัวเด่น แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ แอนเน้นไปที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ สูตรล้านนะคะ หลักร้อยสี่สองศูนย์เก้าเจ็ดห้านะคะ หลักร้อยสูตรล้านเข้ากระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะคะ ตัวเน้นทั้งนั้นเนาะ อ่า สูตรล้านชนกับแอดอยู่แค่ เก้าศูนย์สอง นะคะ ชนกันจะมาไหมนะคะ อันนี้สถิติหลักร้อยชุดเต็มนะคะ สถิติหลักร้อยชุดเต็มของเราค่ะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ ตัวนี้ก็เด่นสิบหน่วยล่างนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ เราจะเอาตัวเด่นหลักร้อยนะคะ ไปเป็นเด่นสิบหน่วยล่างค่ะ เอานี่แคปเอาเลยนะคะ ทุกคน เอาไว้ดูนะคะ สถิติ สถิตินะคะ แล้วก็ชุดล่างนะคะ ชุดล่างของเราเนาะ เอาดีนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ กับชุดนะคะ มาดูนะคะ สรุปล่างของเราแล้วนะคะ ชุดสรุปล่างค่ะ ทุกคนนะคะตำลาววันจันทร์นะคะ สรุปสองตัวล่างนะคะ ได้หลักร้อยมาแล้วเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ คัดออกมาเป็นตัวเด่นล่างแล้วคือ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะทุกคนนะคะ อ่า สิบล่างนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หน่วยล่าง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ จับประกบคู่เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ชุดใหญ่นะคะ ทุกคนชุดใหญ่นะคะ จับประกบคู่ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดไปที่เด่นล่างคือ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ แอดจะตัดได้ไหมนะคะ ถ้าใครมีตัวตัดนะคะ หรือมีตรงมีแต้มอะไรก็พินิจพิจารณาแล้วก็ตัดกันเอานะคะ งวดก่อนนี้เข้า ห้าสี่ ตัวกลับนะคะ แต้มหลุดค่ะทุกคนนะคะ แต้มล่าง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จะเข้าร่องเข้ารอยแล้วหรือเปล่านะคะ ชุดล่างนะคะ แอดตัดนะคะ ได้ สองแปดสามแปดเจ็ดแปด นะคะ ห้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เน้นให้ที่สองชุดสองคู่นะคะ เน้นล่างให้ที่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ชอบด้วยค่อยจัดค่อยตามค่ะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดเก้า นี่คือชุดสรุปสองตัวล่างของเรานะคะ สรุปล่างนะคะ แอดเขียนให้ชัดเจนเนาะ อ่า จะให้ดูนานๆหน่อยนะคะ ชุดนี้ เอาตามนี้เลยนะคะ สถิติแต้มนะคะ สถิติแต้มค่ะทุกคนนี่ สองตัวล่างนะคะงวดก่อนนี่หลุดไปหลังจากที่เดินมาดีๆนะคะหลุดไปห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะสถิติแต้มสองตัวล่างนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะอ่าไปกันต่อเลยนะคะชอบก็แคปเอาเนาะ ให้ดูนานๆหน่อยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับชุดบนนะคะชุดบนค่ะทุกคนนะคะชุดสองตัวบนนะคะ อ่าสรุปบนนะคะสองตัวบนเอาลืมเขียนสรุปบนบ่ค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ สรุปนะคะสรุปบน เห็นชัดเจนนกแต่แปลกค่ะคู่บนจับได้เยอะมากเลยนะคะงวดนี้คู่สองตัวบนจับได้เยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนตามนี้เลยค่ะทุกคน สองตัวบนนะคะชุดเต็มสิบบนสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยบนศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะชุดสรุปบนนะคะเด่นบนหนึ่งสองสามสี่นะคะแต้มบนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเราใช้ตัดเด่นนะคะเด่นบนก็คือหนึ่งสองสามสี่เนาะเด่นบนของเรานะคะ เด่นบนของเราหนึ่งสองสามสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่เด่นบนของเราก็เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะเข้ามาสี่งวดติดนะคะเด่นบนของเรานี่นะคะทุกคนเด่นบนสี่ตัวนะคะ เดินมาสี่งวดติดแล้วนะคะเด่นบนตำลาวของเรานี่ชัดเจนเนาะทุกคนนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่เป็นตัวที่เราใช้มาตัดนะคะ นี่นะคะสถิตินะคะเด่นบนของเราเนาะนี่เนาะเด่นบนหนึ่งสองสามสี่นะคะ ตัดบนนะคะงวดนี้ได้หลายชุดมากเลยนะคะโอ้มันหลายชุดแอดบอ่านเด้อค่ะเอาคัดเอาเลือกเอาค่ะใครชอบนะคะแต้มบนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะแต้มสองตัวบนนะคะแคปเลยค่ะ ชุดบนนะคะชุดสองตัวบนแอดเน้นให้ไปที่แปดสี่สี่สองแล้วก็เก้าสามนะคะแอดจะเน้นเข้าอีกไหมนะคะก็ขอให้เน้นเข้านะคะแล้วแต่งวดค่ะบางงวดก็ได้เยอะหลายตัวบางงวดก็ได้น้อยตัวนะคะแต่ก็พยายามจะให้อยู่ใน สามสี่ ตัวนะคะจะไม่ให้เกินนี้นะคะชุดเน้นนะคะทุกคน แปดสี่นะคะแอดเน้นให้นะคะเน้นบนนะคะแปดสี่สี่สองแล้วก็เก้าสามนะคะถ้าชอบด้วยค่อยจัดค่อยตามนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านงวดก่อนนี้เข้าหกสี่ตัวกลับนะคะชุดเน้นนะคะทุกคนแต้มศูนย์ค่ะ งวดก่อนแต้มบนไม่หลุดนะคะ แต้มบนนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะแต้มสองตัวบนนะคะแต้มสองตัวบนเนาะยังไม่หลุดเลยนะคะนี่ค่ะ แต้มสองตัวบนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะนี่นะคะงวดก่อนเข้าสี่หกเอ้ยเข้าหกสี่ตัวกลับนะคะแต้มศูนย์อ่ะลองดูค่ะทุกคนนะคะ แอดก็จะสรุปให้นะคะจะให้ดูชุดเต็มแล้วก็ให้ดูชุดสรุปก่อนนะคะ อ่าตามนี้เลยนะคะทุกคนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะแต้มของเราค่ะ ไอตัวที่แอดขีดขีดสีชมพูชุดตัดบนนั่นคือชุดที่อ่า มันน่าลุ้นนะคะชุดที่น่าลุ้นแต่เราคัดให้แค่เน้นๆเลยนะคะคัดตามตามสามตัวบนนะคะตัวไหนที่เข้าแต้มเข้ารอบเยอะสุดนะคะทุกคน แปดสี่สี่สองแล้วก็เก้าสามเอาแคปเราบอกให้ดูนานๆหน่อยนะคะชุดสองตัวบนถ้าตัวหนังสือนะคะมันบังตัวเลขนะคะให้ไปปิดคำบรรยายเด้อจ้ะ ปิดตรงไอ้ที่เป็นรูปอัน รูปยังเนาะ รูปคล้ายๆจักนะคะ <laughs> เขาเรียกฟั่นเฟืองบ่ค่ะ เออนั่นแหละไปปิดตรงนั้นนะคะตั้งค่านะคะปิดคำบรรยายนะคะเราต้องปิดด้วยตัวเองนะคะ ปกติของแอดก็ไม่ขึ้นนะคะทำไมอยู่ดีๆถึงขึ้นก็ไม่รู้นะคะอัพเวอร์ชันใหม่บ่ อ่ะมาดูสามตัวบนนะคะชุดสามตัวบนของเรานะคะงวดประจำวันที่นะคะสิบห้าวันจันทร์ที่สิบห้าวันจันทร์ปราบเซียนนะคะทุกคนแอดใช้หลักร้อยตัวเน้นก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแปดใช้ด้วยไม่ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่เต็มนะคะเพราะว่าหลัก สองตัวนะคะสองตัวได้เยอะค่ะงวดนี้นะคะก็เลยเอามาจับมันหมดนี่แหละค่ะได้ตัวไหนนะคะค่อยมาคัดเอาที่เข้าแต้มนะคะตัวที่แอดขีดคือตัวที่เข้าแต้มนะคะหลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะแต้มนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต้มสามตัวบนหลุดสองงวดติดแล้วนะคะลองดูงวดนี้นะคะน่าจะมาแล้วหรือเปล่านะคะหรือยังจะหลุดยาวนะคะแอดเน้นให้ที่ เม็ดเดียวนะคะก็คือเก้าแปดสี่ ศูนย์แปดสี่แล้วก็หนึ่งแปดสี่ค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ตัวที่น่าลุ้นอีกตัวหนึ่งก็มีสามคู่นะคะที่น่าลุ้นก็คือเก้าสี่สองนะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะทุกคนนี่ก็คือเก้านะคะเก้าสี่สอง เก้าแปดสี่ เก้าเก้าสามนะคะสามชุดนะคะก็ทั้งหมดก็จะเป็นเก้าคู่เนาะแต่ว่าเน้นให้แค่ตัวเดียวนะคะพื้นที่หมดค่ะทุกคน ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สี่สอง ศูนย์แปดสี่แล้วก็ศูนย์เก้าสามนะคะที่น่าลุ้นเก้าสามมีชนอาจารย์ปัญญาแล้วนะคะ แล้วก็เก้าสี่สองนะคะเอ้ยหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งสี่สองนะคะหนึ่งเก้าสามแล้วก็หนึ่งแปดสี่นะคะตัวที่น่าลุ้นนะคะทุกคนนี่คือตัวที่น่าลุ้นเนาะอ่าตามนี้เลยนะคะแอดก็เน้นให้นะคะใครชอบด้วยก็จัดนะคะหรือใครจะไปทั้งเก้าหางเลยบ่ค่ะอีกชุดหนึ่งแอดว่าสี่สองนี่ก็น่าลุ้นนะคะ ศูนย์แปดสี่นะคะเอ้ยเก้าแปดสี่ ศูนย์แปดสี่แล้วก็หนึ่งแปดสี่อ้าวลองดูเด้อจ้ะ หนึ่งเก้าสี่สอง ศูนย์สี่สอง หนึ่งสี่สอง นี่ก็สวยนะคะ งามเนาะ เอาแคปเอาสามตัวให้ดูนานๆหน่อยนะคะ ชุดเน้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามีชุดเต็มให้ด้วยนะคะ มีชุดเต็มให้ด้วยเนาะ ให้ได้รับชมกัน โอ้ย หายใจบ่ออก ชุดเต็มนี่จะไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะเน้นได้ไหม จะชนได้ไหม ต้องรอลุ้นนะคะ ทุกคน รอลุ้นดู เอาแคปเอาจ้ะ เห็นชัดเจนเนาะทุกคนเนาะ เห็นชัดเจนเนาะ เห็นทุกไอ้นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวนี้ไม่เห็น ไม่ เอฟ ซี ไม่บ่นแล้วนะคะ เอฟ ซี บอกไม่ ไม่ F ไม่เห็น เอฟ ซี บ่นว่าเห็นแค่ครึ่งหนึ่งเนาะ เอาลองดูเด้อจะลองดูเนาะ มีใครชนบ้างนะคะ ลองดูถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แอดฟันให้ที่ เก้าแปดสี่ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งแปดสี่ นะคะ เอาลองดูชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ศูนย์สี่สอง ก็น่าลุ้น ศูนย์สี่สอง เก้าสี่สอง หนึ่งสี่สอง นะคะ อ่ะ แคปแล้วบ่จะแคปแล้วเนาะ ชุดสามตัวนะคะ นี่คือชุดสามตัวชุดเน้นของเรานะคะ เราก็จะหาตัวที่แต้มมันตรงมันชนกันทั้งสามทั้งสามล็อกนะคะ หลักร้อยนะคะ คัดออกมาให้ได้น้อยที่สุดนะคะ ทุกคน แล้วก็จะทำเป็นตัวเน้นนะคะ เอามาดูชุดสี่ตัวนะคะ งวดก่อนนี่สูตรนี้ก็เข้าของเขาไปแล้วค่ะ แต่แอดจับไม่ได้นะคะ ห้าสี่หกห้านะคะ ใครชอบก็จับเอานะคะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เอ้ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ หน่วยบน ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แอดจับสี่ตัวให้นะคะ เจ็ดสองเก้าสี่หกสามแปดห้านะคะ สี่หนึ่งหกสาม ห้าศูนย์เจ็ดสอง สองเก้าสี่หนึ่ง สามแปดห้าศูนย์ค่ะ โอ้ย หวยขึ้นงามเถอะ เอาลองดูเด้อทุกคนนี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีสี่ตัวนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ เด่นของเรามาแววมาแววนะคะ เด่นแอดกับเด่นล้านชนกันนะคะ แสดงว่างวดนี้ต้องมีหนึ่งมีสี่มีแปดป่ะค่ะ สามตัวนี้นะคะ เอาไปประกบกับอันนั้นได้ไหม เอาไปประกบกับเอ่อ เลขติดบนล่างหลานได้ไหมคะทุกคน เอาจากละว่ากันไปเนาะ เด่นสิบเด่นล่างนะคะ สิบหน่วยของสูตรแอดนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นบนนะคะ ก็คือ หนึ่งสองสามสี่ เนาะ เด่นบนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้นะคะ สถิตินี่นะคะ เด่นบนกำลังเดินดีๆเลย นี่นะคะ เด่นบน หนึ่งสองสามสี่ นะคะ ทุกคนเนาะ เด่นบนแอดนะคะ ปะทะเด่นบนหลานนะคะ เด่นบนแอด หนึ่งสองสามสี่ เด่นบนหลานนะคะ สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะ แสดงว่ามีหนึ่งมีสี่ว่ะค่ะ เราไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน เด่นล่างนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นล่างแอดนะคะ เด่นล่างหลาน สองห้าแปดหนึ่ง นะคะ ชนกันที่หนึ่งแปดนะคะ แสดงว่าหวยมีหนึ่งมีสี่มีแปดบ่ค่ะ เอาไปประกบกับไอ้นั่นได้ไหม ประกบกับสูตรไหนดีนะคะงวดก่อนนี่นางให้สองให้ห้าให้เก้านะคะมาห้าค่ะทุกคนนะคะ เอาจากแล้ว สูตรนี้นะคะแอดจะเอาไปทำเป็นตัวตัดบนทันทีนะคะ อ่ะลองดูค่ะ ห่วยสี่แปดคอยสิกอดข้อกันมาบ่เนาะ อ่ะตัวเด่นนะคะให้ดูนานๆหน่อย โอ้ยปวดหัวค่ะทุกคน ปวดหัวไม่กินเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางรวมรวมเด่นแล้วก็จะรวมดับนะคะรวมดับให้นะคะทุกคนนี่นะคะรวมดับนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะคือสี่ห้าหกนะคะล่างคือล่างบนคือบนนะคะทุกคนหวยอย่าใส่ร่วมกันด้วยค่ะถ้ามันหลุดมาก็ตัวใครตัวมันนะคะถ้าใช้รวมกันนะคะส่วนตัวแอดใช้แยกค่ะ อ่าถึงนานๆมันจะหลุดก็ไม่กล้าค่ะไม่กล้านะคะทุกคนนะสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าห้าสี่ห้าหกหกห้าหกสี่สี่หกนะคะ นี่คือหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะถ้ามาก็ตัวใครตัวมันนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะศูนย์หนึ่งสองค่ะทุกคนนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะศูนย์สองสองศูนย์ดับสิบบนนะคะใครที่ชอบสายดับนะคะทุกคนปักหลักนี่เอ่อเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะลองพินิจพิจารณากันดูเนาะ ดับสูตรบนนะคะดับเอ้ยดับสิบบน ศูนย์หนึ่งนะคะดับหน่วยบนแปดหนึ่งดับร้อยนะคะหนึ่งห้าหรือว่าดับหน่วยล่างเนาะ ดับสิบล่างนะคะหกแปดดับ ดับสิบล่างสูตร เอฟ ซี นะคะหกกับแปดสูตร เอฟ ซี นี่ก็แม่นนะคะดับสิบล่างสูตรแอดนะคะคือศูนย์จ้ะ อ่าลองดูนะคะให้ดับศูนย์สิมาศูนย์อยู่บ่ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางเนาะเราก็จะมีสถิตินะคะสถิติดับให้ดูเพื่อ เอฟ ซี นะคะจะได้ดูเป็นแนวทางนะคะ ดับหลักร้อยนะคะดับหลักร้อยของเรานี่นะคะทุกคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทีหลังก็ได้นะคะสถิตินะคะทุกคนสถิติเดี๋ยวให้ดูทีหลังเนาะ เอามาดูนะคะเลขแม่ได้มานะคะนี่เก้าชนกันทั้งสามสูตรเลยนะคะอาจารย์ปัญญาสูตรล้านแล้วก็ สูตรเอ่อเลขแม่ได้มาเนาะเลขแม่ค่ะเลขแม่เพิ่นเอามากับเก้านะคะเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสามนะคะเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสองเจ็ดนะคะเก้า เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าสองค่ะ อ้าวลองดูนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามกันไปนะคะ อ้าวนี่เนาะเดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะสถิติเอ่อเลขดับนะคะ อ่ะจะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ อ้าวสถิติดับหลักร้อยของเรานะคะเห็นชัดเจนเนาะ อ่าตามนี้เลยนะคะอาจจะไม่เห็นวันที่นะคะทุกคนเห็นชัดเจนเนาะจ๊ะเนาะ นี่นะคะ ส่วนตัวแอดใช้สูตรใหม่นะคะ ถ้าแอดใช้นะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ใช้บางครั้งก็ไม่ใช้นะคะ กลัวตาย เอาตามนี้เลยค่ะ สถิติสูตรเก่าให้ดับหนึ่งนะคะ ดับร้อยนะคะ สูตรใหม่ให้ดับห้าค่ะ ตามสถิติเลยนะคะ ดับสิบบนนะคะ สถิติดับสิบบนนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ สูตรเก่าให้ดับศูนย์นะคะ สูตรใหม่ให้ดับหนึ่งค่ะ อ่า ดับเราก็ถือว่าเอาอยู่ดีนะคะ เดินอยู่ดี เดินดีนะคะ ดับดีนะคะ แลกกันคนละหมัดนะคะ สูตรเก่าดับศูนย์ สูตรใหม่ดับหนึ่งนะคะ ตามสถิติเลยไปกันต่อเลยนะคะ กับดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ สูตรเก่าให้ดับแปดนะคะ สูตรใหม่ให้ดับหนึ่งค่ะทุกคนนะคะ หนึ่งคือติดดับหลายเถอะเนาะ สูตรเก่าให้ดับแปด สูตรใหม่ให้ดับหนึ่งนะคะ ดับหน่วยบนค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ สถิติดับสิบล่างนะคะ สถิติดับสิบล่างก็ให้ดูเนาะ แต่ว่าสูตรใหม่ F สูตรใหม่ของ เอฟ ซี นะคะ แอดไม่มีสถิติให้ดูนะคะ พื้นที่ไม่พอแล้วค่ะทุกคน เก็บบ่ไหวแล้ว <laughs> สูตรเก่านะคะ เอ้ย สูตรแอดนะคะ ดับสิบล่างให้ศูนย์นะคะ ดับของ เอฟ ซี นะคะ สูตรสิบล่างให้ดับหกค่ะ สิบล่างสูตรแอดนะคะ ดับสิบล่างสูตรแอดให้ศูนย์ ดับสิบล่างสูตร เอฟ ซี นะคะ เป็นสูตรเก่าให้หกค่ะทุกคน อ่า ตามนี้เลยนะคะ ให้ตามนี้เลยนะคะ ก็ที่ให้ดูเนาะ นี่เลยนะคะ แคปเอาแล้วเนาะนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ส่งท้ายด้วยชุดสามตัวบนนะคะ ชุดสามตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ เน้นไปที่ เก้าแปดสี่ ศูนย์แปดสี่ แล้วก็หนึ่งแปดสี่ สำหรับคลิปนี้เนาะ ให้ดูทุกสูตรทุกแนวทางแล้วนะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ห่วยสถิติสามตัวบนให้เบิ่งยังฮะอ่ะสถิติสามตัวบนนะคะ ไม่รู้ว่าให้ดูหรือยังนะคะ สถิติแต้มสามตัวบนนะคะ ไม่รู้ลืมหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ